อันนี้ก็ต้นไม้เก่าแก่นะครับพี่น้องต้นอะไรนะต้นประดู่นะครับ ผมสาธุเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาขอ ก็ ดูไปเรื่อยๆนะครับสำหรับต้นไม้นะครับพี่น้องต้นไม้นะครับเป็นสิ่งที่ สำคัญมากที่สุด ประดับประดา สาธุตายายสาธุปู่ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอยู่นั่นนะทำไมที่ดินใหญ่จังเลยเดี๋ยวนี้ที่แท้ที่ไหนได้โอ้ที่ดินเขาซื้อออกมาใหม่นะครับพี่น้อง ได้ด้วยแล้วความสวยงามก็มี ฝนก็ตกตามฤดูก็ฤดูกาลความแบบคลายร้อนก็จะได้ เป็นเย็นนะขึ้นไปดูการทำบุญเขาก่อนนะครับพี่น้อง ทุกขอให้เพื่อนๆขอให้พี่น้องของเราที่เข้ามาในรายการหรือว่าเป็นแฟนๆของผมนะครับขอให้อยู่เย็นเป็นสุขทำอะไรก็ขอให้มีความสุขนะครับทำอาได้ด้วยแล้วความสวยงามก็มี ฝนก็ตกตามฤดูก็ฤดูกาลความแบบคลายร้อนก็จะได้ เป็นเย็นนะ ก็ ดูไปเรื่อยๆนะครับสำหรับต้นไม้นะครับพี่น้องต้นไม้นะครับเป็นสิ่งที่ สำคัญมากที่สุด ประดับประดา อันนี้ก็อาจจะเป็น คลิปสุดท้ายก็ได้ตอนนี้นะตอนนี้เพราะว่าผมจะขึ้นไปบนกุฏิก่อนนะครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอยู่นั่นนะทำไมที่ดินใหญ่จังเลยเดี๋ยวนี้ที่แท้ที่ไหนได้โอ้ที่ดินเขาซื้อออกมาใหม่นะครับพี่น้อง ดูสิพี่น้อง ที่ดินเขาซื้อใหม่นะทางวัดซื้อนะครับตั้งแต่สมัยหลวงพ่ออยู่นะครับผมก็ลืมไปเลยว่า อันนี้ก็อาจจะเป็น คลิปสุดท้ายก็ได้ตอนนี้นะตอนนี้เพราะว่าผมจะขึ้นไปบนกุฏิก่อนนะครับ อันนี้ก็ต้นไม้เก่าแก่นะครับพี่น้องต้นอะไรนะต้นประดู่นะครับ ผมสาธุเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาขอ งานนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ นี่ก็ได้มาถ่ายทำที่วัดบ้านบัวโละหรือว่าวัดบัวเวียดนะครับพี่น้องก็จะถ่ายตรงนี้ยืนคุยกับพ่อแม่พี่น้องตรงนี้นะครับสายต้นไม้นะครับเวลาหล่นร่วงลงมาก็เป็นปุ๋ยเป็นพืชธรรมชาตินะครับ ปุ๋ยธรรมชาติได้ด้วยนะครับพี่น้องก็จะ ได้ประมาณอย่างนี้ดีที่สุดเลยได้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญมีความก้าวหน้านะครับทำงานก็ขอให้มีความสุขกับการ ขึ้นไปดูการทำบุญเขาก่อนนะครับพี่น้อง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอยู่นั่นนะทำไมที่ดินใหญ่จังเลยเดี๋ยวนี้ที่แท้ที่ไหนได้โอ้ที่ดินเขาซื้อออกมาใหม่นะครับพี่น้อง นี่ก็ได้มาถ่ายทำที่วัดบ้านบัวโละหรือว่าวัดบัวเวียดนะครับพี่น้องก็จะถ่ายตรงนี้ยืนคุยกับพ่อแม่พี่น้องตรงนี้นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็น คลิปสุดท้ายก็ได้ตอนนี้นะตอนนี้เพราะว่าผมจะขึ้นไปบนกุฏิก่อนนะครับ ดูสิพี่น้อง ที่ดินเขาซื้อใหม่นะทางวัดซื้อนะครับตั้งแต่สมัยหลวงพ่ออยู่นะครับผมก็ลืมไปเลยว่า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอยู่นั่นนะทำไมที่ดินใหญ่จังเลยเดี๋ยวนี้ที่แท้ที่ไหนได้โอ้ที่ดินเขาซื้อออกมาใหม่นะครับพี่น้อง ครับพี่น้องคือได้หมดนะครับสำหรับประโยชน์ของต้นไม้นะครับได้หมดแล้วใบ ก็ ดูไปเรื่อยๆนะครับสำหรับต้นไม้นะครับพี่น้องต้นไม้นะครับเป็นสิ่งที่ สำคัญมากที่สุด ประดับประดา อันนี้ก็อาจจะเป็น คลิปสุดท้ายก็ได้ตอนนี้นะตอนนี้เพราะว่าผมจะขึ้นไปบนกุฏิก่อนนะครับ ก็ ดูไปเรื่อยๆนะครับสำหรับต้นไม้นะครับพี่น้องต้นไม้นะครับเป็นสิ่งที่ สำคัญมากที่สุด ประดับประดา สาธุตายายสาธุปู่ ขึ้นไปดูการทำบุญเขาก่อนนะครับพี่น้อง สาธุตายายสาธุปู่ นะครับพี่น้อง ขึ้นไปดูการทำบุญเขาก่อนนะครับพี่น้อง ดูสิพี่น้อง ที่ดินเขาซื้อใหม่นะทางวัดซื้อนะครับตั้งแต่สมัยหลวงพ่ออยู่นะครับผมก็ลืมไปเลยว่า งานนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ อะไรก็ขอให้มีความสุขความเจริญมีความก้าวหน้านะครับทำงานก็ขอให้มีความสุขกับการได้ด้วยและความสวยงามก็มี ฝนก็ตกตามฤดูก็ฤดูกาลความแบบคลายร้อนก็จะได้ เป็นเย็นนะก็ได้มาถ่ายทำที่วัดบ้านบัวโละหรือว่าวัดบัวเวียดนะครับพี่น้องก็จะถ่ายตรงนี้ยืนคุยกับพ่อแม่พี่น้องตรงนี้นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็น คลิปสุดท้ายก็ได้ตอนนี้นะตอนนี้เพราะว่าผมจะขึ้นไปบนกุฏิก่อนนะครับ ทุกขอให้เพื่อนๆขอให้พี่น้องของเราที่เข้ามาในรายการหรือว่าเป็นแฟนๆของผมนะครับขอให้อยู่เย็นเป็นสุขทำอะไรก็ขอให้มีความสุขนะครับทำ ดูสิพี่น้อง ที่ดินเขาซื้อใหม่นะทางวัดซื้อนะครับตั้งแต่สมัยหลวงพ่ออยู่นะครับผมก็ลืมไปเลยว่า นี่ก็ได้มาถ่ายทำที่วัดบ้านบัวโละหรือว่าวัดบัวเวียดนะครับพี่น้องก็จะถ่ายตรงนี้ยืนคุยกับพ่อแม่พี่น้องตรงนี้นะครับ งานนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ ได้ด้วยแล้วความสวยงามก็มี ฝนก็ตกตามฤดูก็ฤดูกาลความแบบคลายร้อนก็จะได้ เป็นเย็นนะขึ้นไปดูการทำบุญเขาก่อนนะครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง อันนี้ก็ต้นไม้เก่าแก่นะครับพี่น้องต้นอะไรนะต้นประดู่นะครับ ผมสาธุเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาขอ ดูสิพี่น้อง ที่ดินเขาซื้อใหม่นะทางวัดซื้อนะครับตั้งแต่สมัยหลวงพ่ออยู่นะครับผมก็ลืมไปเลยว่า ไอ้ต้นไม้นะครับเวลาหล่นร่วงลงมาก็เป็นปุ๋ยเป็นพืชธรรมชาตินะครับ ปุ๋ยธรรมชาติได้ด้วยนะครับพี่น้องก็จะ ได้ประมาณอย่างนี้ดีที่สุดเลย งานนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ อะไรก็ขอให้มีความสุขความเจริญมีความก้าวหน้านะครับทำงานก็ขอให้มีความสุขกับการไอ้ต้นไม้นะครับเวลาหล่นร่วงลงมาก็เป็นปุ๋ยเป็นพืชธรรมชาตินะครับ ปุ๋ยธรรมชาติได้ด้วยนะครับพี่น้องก็จะ ได้ประมาณอย่างนี้ดีที่สุดเลย ทุขอให้เพื่อนๆขอให้พี่น้องของเรา